สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่จ้า วันนี้วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะจ๊ะ ไม่ได้พาไปเที่ยวไหน เพราะว่าวันนี้พา คุณนายแม่นะคะ มาฉีดวัคซีนค่ะ ลูกยังไม่ได้เลยนะจ๊ะ คุณแม่ได้ฉีดก่อนนะจ๊ะ คือด้วยความที่มันเป็นระบบการจัดการ เป็นซองมากับมือถือนะคะ ค่ายมือถือของ เอ ไอ เอส นะคะ แล้วก็มาได้ที่นี่ คนบอกมันไกลบ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ เราก็ต้องทำทุกอย่างนะคะ เพื่อแบบเซฟไว้ก่อน เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวประตูเปิด แปดโมงนะคะ เข้าไปด้านในนะคะ อันนี้มาวันธรรมดานี้ยังดีนะคะ ยังถือว่าคนน้อย ได้ข่าวว่าเสาร์อาทิตย์คือแบบแย่ แต่ลุยกันเข้าไปนะคะ แต่ก็อยากจะบอกว่าทุกอย่างมันมีเวลาจัดการของมันนะคะ มาเก้าโมงก็เขานัดเก้าโมงก็มาเก้าโมงนะคะ ไม่ต้องมาตามเวลาที่เขานัดนะคะ มาก่อนเวลาสักครึ่งชั่วโมงนะคะ โอเคเลย คนจะได้ไม่ต้องเบียดกันนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ คนมาเยอะมากนะคะ แล้วเขาก็จะปล่อยให้ให้เข้าไปนะคะ แยกเป็นสองแถวนะคะ แถวหนึ่งมี คิว อาร์ code แล้วนะคะ อันนี้เอสลงทะเบียนมาก่อนนะคะ ให้คุณแม่นะคะ แล้วก็จะมีแถวที่ไม่มี คิว อาร์ นะคะ เขาก็จะปล่อยให้เขาไม่ให้เข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นมาเรามี คิว อาร์ เราไม่ต้องรีบนะ นะคะ ทำตามระยะเวลานะคะใส่รถไฟก็สวยดีนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือคนเยอะมากนะคะ มีวันนี้ขนาดวันธรรมดานะ เสาร์อาทิตย์จะยิ่งเยอะกว่านี้ ก็เร็วมากนะคะ ก็เข้ามานะคะ ก็ผ่านจุด ลงทะเบียนก่อนนะคะ พอลงทะเบียนเสร็จแล้วก็วัดความดันนะคะ กรอกเอกสารยินยอมนะคะ แล้วเขาก็จะมาแก้ไขข้อมูล นะคะ เข้ามาตอน แปดโมงนิดๆนะคะ แปดโมงสิบ ตอนนี้ยังไม่เก้าโมงเลย ก็จะเข้ามารอแล้วนะคะ นะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณแม่อายุ เกินแปดสิบแล้วนะคะ คุณแม่อายุแปดสิบแล้ว ก็เลยผู้ติดตามก็เลยได้ฉีดด้วยนะคะ เอ็ดก็เลยได้ฉีดด้วยอีกหนึ่งเข็มนะคะ มาถึงจุด ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ เขาก็ให้เลือกแขนได้นะคะ จะฉีด แขนซ้ายแขนขวานะคะ ก็เอาข้างที่ตัวเองไม่ถนัดเนาะนะคะ เวลาฉีดวัคซีนมันจะได้แบบเผื่อเกิดอะไรขึ้น เผื่อแบบมันมีการปวดแขนขึ้นมานะคะ จะได้ ใช้แขนข้างที่ถนัดได้นะคะ
เป็นอยู่เป็นโรคตา เจ็บนิดนึงนะคะคุณพ่อ กลัวเข็มไหมคะ หวาดเสียวนิดหน่อยนะคะ ไปนัดค่ะสังเกตอาการสิบสี่ชั่วโมงค่ะ สองพันมิลลิกรัม นิดนึงนะจ๊ะ
เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้ว นะคะ ก็ ใช้เวลาประมาณ เอาจริงๆไม่ถึง เอาจริงๆประมาณรวมเบ็ดเสร็จประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ รวมแบบ สังเกตอาการด้วยนะคะ อีกครึ่งชั่วโมง นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรผิดปกตินะคะ ก็ ยังปกติดีอยู่ <laughs> นะคะ ยังไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ ก็ เดี๋ยวเขารอหนึ่งวันเลยประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะคะ แต่นี้ก็เตรียมไว้หมดแล้วนะคะ ยาลดไข้อะไรพวกนี้ก็เตรียมไว้ให้คุณแม่หมดแล้วนะคะ ก็ดีใจที่วันนี้ได้ฉีดด้วย เพราะว่าไม่กี่วันก่อนเพิ่งแบบ นอยไปกับไทยร่วมใจ ซึ่งแบบเขายกเลิกนะคะ เขาเลื่อนไป ก็เดี๋ยวจะไปยกเลิกในไทยร่วมใจออก นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนัดฉีดเข็มที่สองวันที่หกตุลา เลิศ ก็ วันที่สองค่ะทุกคน เย็นแล้ว ก็เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ ที่ไปฉีดวัคซีนมานะคะ เป็น Astrazeneca นะคะ ก็มาอัปเดตอาการเนาะนะคะ ก็ความจริงตอนฉีดมาไม่เป็นไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ ก็มีแค่แบบมันแบบมันปวดตรงที่แบบเจ็บแขนที่แบบเขาเขาเขาแทงเข็มเข้าไป แค่ตรงนั้นนิดเดียวเองนะคะ ตรงไม่รู้แล้วก็ไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ จนกลางคืนนะคะ จนมาถึงกลางคืนแล้วนะคะ กำลังจะนอนก็นั่นแหละนะคะ ก็เริ่มแบบตัวรุมๆอะนะคะ แล้วมันก็มีความรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนตัวเองจะเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งคุณคุณหมอเขาก็บอกว่าเออถ้าจะเป็นไข้ก็ทานยาลดไข้ได้นะคะ อ่า ส่วนคุณแม่ไม่ได้ <chuckles> ไม่ได้เป็นอะไรเลย คุณแม่แบบแค่ปวดแขนนะคะ แล้วก็ปวดตามเนื้อตามตัว เมื่อวานก็เลย ตัวเองก็เลยเมื่อวานก็ทานยาลดไข้ไปนะคะ ตอนกลางคืน แล้วก็หลับไป ตื่นเช้าขึ้นมามันก็เลยมีความรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนคนเพิ่งแบบหายจากการเป็นไข้อะ <chuckles> ไม่รู้จะอธิบายไง มันเหมือนแบบ คือปากมันก็จะขมๆหน่อยอะค่ะ มันแบบปากมันยังเหมือนแบบยังรับรสไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบพะอืดพะอมอะเหมือนจะอ้วกตลอดเวลานะคะ แต่ข้อที่สำคัญก็คือคุณหมอเขาแนะนำแล้วว่าให้ทานยา เอ๊ย ให้ทานน้ำเยอะๆ ก็เมื่อวานทานน้ำเยอะมาก จนกระทั่งถึงวันนี้ก็ยังทานน้ำเยอะอยู่ มันก็เลยเป็นผลให้ฉี่บ่อยมากนะคะ ทุกสองชั่วโมงคือแบบเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำ จากปกติเป็นคนแบบไม่เข้าห้องน้ำบ่อยอะไรขนาดนั้นนะคะ ทานน้ำเยอะมากค่ะ แต่นอกนั้นก็คือไม่มีอาการอย่างอื่นใดๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือดีขึ้นมากแล้ว แต่เมื่อเช้าอะคือรู้เลยมันเหมือนแบบคนเพิ่งหายไข้เหมือนเพิ่งตื่นจากที่นอนแล้วก็มึนๆหัวอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ไม่รู้สึกอะไรแล้ว ปกติดีนะคะ ก็ ก็ถือว่า safe พอสมควรนะคะสำหรับ Astrazeneca จากหลังจากที่ได้ลองฉีดแล้ว ก็อาจจะมีแบบอาการบ้างในวันแรกนะคะ แต่แบบพอมันครบ พอมันหายจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วอาการมันก็ดีขึ้นนะนะคะ ไม่ได้รู้สึกเป็นอะไรมากขนาดนั้นนะคะ